สวัสดีจ้า เจ้อ้วนพาเพลินค่ะ มื้อนี้เฮาก็ออกเดินทางแต่เช้าเนาะจ้ามามื้อนี้ว่าจะมาซื้อของ
นี่เด้อันโฟมสีเขียว
โอ้เป็นคนนั่นบ่
เออ
มาหาเลือกซื้อของซอยป้าแจ๋วเนาะจ้ามื้อนี้มากับป้าแจ๋ว
สวัสดีค่ะ
เพราะว่ามื้อนี้มีแม่บ้านใหม่
แม่บ้านไม่มาทำงานเหรอเนี่ย
แพรวพราวแพรวพราวจ้างมาเนาะจ้า
แม่พาจ้างแม่บ้านให้
เออเพราะว่า
บ่จักสิติดกล้องวงจรให้บ่ทัน
เออ
ทั้งติดกล้องวงจรแล้วก็ทั้งติดแอร์ให้ปูกระเบื้องให้บ่ได้ถ่ายคลิปขอบคุณน้องอยู่เดียวมื้อแลงนี่แหละ
เออ เฮ็ดให้เบิดซุแนว แล้วก็จ้างแม่บ้านมาซอยเพราะว่าลางเทื่อป้าแจ๋วไปธุระไปหยังจั่งซี้ก็บ่มีผู้เฮ็ดให้
สำบายโพดบ่ได้สร้างหยังไอ้เขียนว่า
เออ <laughs> บ่ได้เฮ็ดหยังล่ะบาดนี้ข้าวก็บ่ได้ลุกนึ่งติ
ลูกเขียนว่าสบายโพดเจ้าบ่ได้สร้างหยังเนาะบัดเนาะแล้วว่า
เออ ไปเราจั่งไปเบิ่งเนาะจ้าว่าเราจะได้หยังไปแหน่ก็สิเป็นซื้อเครื่อง
เอาแม่นอยู่บ่เนี่ย
เอาอยู่ เป็นเครื่องใช้เป็นอันซุมน้ำยาอันล้างถ้วยน้ำยาซักผ้าซุมอิหยังนี่ล่ะ
แล้วเขาก็ซื้อไปแน่แล้วต้องให้มาซื้ออีกซื่อ
อืม อืม แนวถูพื้นอันไม้กวาดอิหยังมีอยู่บ่
ๆมีเขาซื้อให้เราเดี๋ยวผู้เพิ่นก็ซื้อเดี๋ยวมื้อนั้น
อ๋อ โอ้เออ
มาซื้อพวก
มาซื้อแนวถูพื้น
เนี่ยอันล้างถ้วยจังซี่
อืมบ้านป้าแจ๋วว่าสิให้เจ้อ้วนนั่นสอนเฮ็ดอัน
เครื่องอัน
เครื่องดูดฝุ่น
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ซื้ออันเครื่องดูดฝุ่นให้ประจำตั้งแต่
เออๆตอนที่เพิ่นซื้อโต๊ะเนาะซื้อโต๊ะกับข้าว
โอ้จริงพอปีแล้ววะ
เออบ่
4-5 เดือนแล้ว
ได้ไขใช้เบิ่งจักเทื่อ
บ่ทันได้ใส่บ่จักเทื่ออยู่
โอ้
เครื่องดูดฝุ่นก็มีแต่ว่าใส่จักเทื่องงบ่
<laughs> แต่ว่าเจ้าของก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังเนาะจ้ะก็เลยเดี๋ยวเราจั่งไปเบิ่งจ้าว่าเราจะได้หยังแหน่เนาะจ้าเอาที่นอนเอาเข้าทางหน้าแล้วบ่
แม่น เข้าห้องน้ำแล้ว
ได้นมไปฝากคนสวยนำ
ได้ยังคือเบิดหลายแท้
จักพัน
3,800
นี่แหล้วแต่นมนี่ก็บ่พันกว่าแล้วบัดนี้
จังว่า
นี่จ้าได้ของใช้ได้ทิชชู่น้ำปลาชูรส หลายอย่างหลายแนว แล้วก็มีที่นอน ที่นอนไปให้คนสวยนอนนั่นอยู่ข้างใน
กินนมตารางเพราะว่าอันเก่าคนทะลุมาแล้ว
นอนกินนมอยู่ตาราง ซื้อมาอย่างเดียว ใช้แล้วถิ้ม จ้าเราก็มา ฮอดบ้านแล้วเนาะจ้าได้น้ำมาฝาก น้ำจากคาเฟ่นาริตะเนาะค่ะอันนี้คุณแม่อิหยังก่อนฮึ
นี่ค่ะ แม่แอ๋ว
แม่แอ๋วบ่ทันได้รู้จักชื่อเพิ่นซื่อๆนะจ้ะมื้อนี้เพิ่นมาเริ่มงานมื้อนี้สิ้นเดือนพอดี
จ้า จ้า
ก็เราก็มาเริ่มมื้อนี้แม่เอาเสื้อผ้ามานอนพี่เลยแม่นบ่
จ้า เอามาอยู่ค่ะ
อืม
แนวอันแพรวเพิ่นว่าคันนั้นบ่ทันได้อยากนอนก็ได้บ่ทันเพราะว่าเพิ่นว่าบ่ทันเมี้ยนห้องแม่เพราะว่าบ่เป็นหยัง
อืม
นอนก็ได้บ่นอนก็ได้นะเที่ยวก็ได้
เออเมี้ยนก็สิได้เมี้ยนเอาเองแม่นบ่เพราะว่า
จ้าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
มันมีห้องว่างอยู่นี่นะจ้ะแม่แอ๋วนี่บ้านอยู่แถวนี้แม่นบ่
จ้า ค่ะอยู่บ้านน้ำค่ำค่ะ
บ้านน้ำคำเห็นขี่มอไซค์มานะ
ค่ะ ค่ะบ้านน้ำค่ำตำบลน้ำค่ำ
อืมแต่ว่า
เลยเป็นพ่อคำไผเป็นนี่ล่ะก็บ่ไกล
โอ้บ่ไกลเนาะขี่รถมาคราวเดียวลัดมาบ้านโนนบ้านใหม่นี่แม่นบ่
จ้า แม่นค่ะโนนบ้านใหม่เลี้ยวคำไผมาโนนบ้านใหม่
อืม
ก็ออกจากบ้าน6:10มาฮอดนี่ก็6:30
อ๋อพอดีแต่ว่า
จ้า
คันเที่ยวมันก็สิเปลืองน้ำมันเนาะ
จ้าก็มื้อเที่ยวมื้อบ่ล่ะเพิ่นว่า
อืมมื้อใดอั่นอยากกลับบ้านก็ไป
มื้อ
เบิ่งเรือนเบิ่งช่องนำอัน
จ้า
อยู่ผู้เดียวซั้นบ่จ้านี่รึจั่งใด
บ่แล้วอยู่กับลูกกับหลาน
อ๋อ อั่นพ่อเพิ่นเดะซั้น
ขอบคุณมากไปเอาเมียน้อย
พ่อเพิ่นเสีย
ผัวเพิ่นไปเอาเมียน้อย
อ๋อเพิ่นเลิกกันแล้วเนาะ
จ้า
เพิ่นก็สิได้มาอยู่เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานให้ป้าแจ๋วนี่ล่ะเพราะว่าถ้าหลานมาอยู่นำป้าแจ๋วก็บ่ได้มีเวลาลุกนึ่งข้าวซ้ำ
จ้า
ลางเทื่อนาริตาเพิ่นนอนตี 4ตี 5จั่งซี้นะ
โอ้จ้า
ยามกลางเว็นเพิ่นก็เลยนอน ยามมื้อเช้าช่วงเช้าๆนี่เพิ่นก็เลยนอนเพิ่นบ่ได้มีเวลาป้าแจ๋วว่าลางเทื่อก็ลุงเคนนึ่งข้าวลางเทื่อก็พยาการนึ่งว่าซั่นเพิ่นว่านะก็เลยแพรวพราวก็เลยได้จ้างแม่บ้านมาให้เพราะว่าปกติที่มาเฮ็ดอยู่นี่ก็ยายอยู่เรือนล่ะมาเฮ็ดมาล้างถ้วยลางเทื่อก็มาถูเรือนนะลางเทื่อก็
โอ้
เป็นสาวจอย
โอ้
สาวจอยบ้านช่วงนี้สาวจอยเพิ่นสิกรีดยาง
โอ้
เพิ่นกรีดยางแล้วบ่ายโมงบ่ายสองเพิ่นจั่งแล้วเพิ่นก็สิบ่มีเวลามาเฮ็ดนะ
โอ้จ้า
เพิ่นลางเทื่อก็ บ่อยู่ก็ยากซี้นะบ่มีผู้เฮ็ดให้เพิ่นก็เลยนั่นล่ะเพิ่นก็เลยแพรวพราวก็เลยว่าจ้างเอาที่มาอยู่ที่มาเฮ็ดได้เลยนะเพิ่นว่ามันจั่งบ่ได้ยากเพราะว่าป้าแจ๋วนี่บ่ค่อยได้อยู่ถ้าหลานบ่อยู่จั่งซี้เพิ่นก็ได้ไปซื้อของซื้ออิหยังเฮ็ดทำสร้างลงสีนั่นล่ะกับ
จ้า จ้า จ้า
<coughs> ยามเพิ่นบ่อยู่จั่งซี้บ่มีผู้เฮ็ดข้าวบ่มีผู้เฮ็ดแนวกินให้ช่างอยู่นี่
จ้า
ช่างอยู่นี่ก็สองคนสามคนหนึ่งดอกจ้า
จ้า
บ่คือแต่กี้แต่สมัยแม่เทพอยู่แปดเก้าคนพู้นเดะ
โอ้
ก็หนูนี่ล่ะเป็นคนเฮ็ดแต่กี้เฮ็ดแนวกินให้ช่างอยู่นี่
โอ้จ้า
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ช่างบ่หลายแล้ว
จ้า
บ้านกะเทิงได้ไปหันมานี่กับป้าแจ๋วนั่นล่ะ
จ้า
เลยบ่ได้อยู่ คันบ่ไปนำลุงเคนเพิ่นก็ว่าเอิ้นเจ้อ้วนไปนำแหน่ไปเป็นหมู่นะไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ซอยกัน
จ้า
จ้าเดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวสิเข้าไปข้างในกัน
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
ยายอะไรคะลูก ยายเทพ
ไหนยายคะไหนยายคะชี้ให้ดูหน่อย
ไหนเอาไปดูซิ ชี้ให้ดูซิยายใส่คนไหนยายเหรอลูก
ไหนคุณยายไหนคุณยายไหนตาก้าน ไหนตาก้านคะ เอาอันรูปอยู่นี่เอาไปใส่ล่ะ
ยัง
รูป
โอ้ไป
เอาไว้เนี่ยเอาไปไว้เรื่องบ่เมื่อวานเห็น FC อันนั้นบ่ เห็น FC เพิ่นว่านะจ๊ะป้าแจ๋วเลยเอาไปเก็บไว้ข้างบนแล้ว
ฟ้าใจคืออะไร
อ๋ออยู่ในคอมเมนต์ผู้ใดฮะ
หลายอยู่ก็เป็นคลิปเพิ่นนั่นล่ะ
คลิปสาวจอยบ่
เออ
เพิ่นว่าบ่ให้เอารูปคนตายไปไว้ ใกล้กับอิหยังนี่ล่ะ
ก็ไปน้ำมือ
อย่าไว้นำหมู่คนที่เป็น อุ้ยล้มเด้อหนูเด้อ
นาริตาไม่เอาลูกไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะ ไม่เอาค่ะลูก
จ้านี่ <coughs> ข้างล่างป้าแจ๋วที่เพิ่นเฮ็ดให้นี่ก็สิเอาไว้ถ้าให้เด็กน้อยเล่นซื่อๆเนาะจ้าเพิ่นว่าสิบ่นอนนี่แล้ว
แม่ อันนี้เอาไปให้ตามมากินนมซื้อๆตัวเนี้ย
กินนมแล้วก็เล่นอยู่นี่ป้าแจ๋วว่าจะไปซื้อ
สไลเดอร์
สไลเดอร์ซื้อของเล่นมาให้น้องเล่นอยู่นี่ยามนอนก็สิขึ้นไปนอนเทิงๆ เฮ็ดให้มันเป็นคนละส่วน
เจ้า
ตั้มล้มเหรอคะ
เหนื่อยเหรอลูกเหนื่อยเหรอคะ
เจ็บไหมคะ
อ่ะเจ็บเป่าสิคะเป่าค่ะ
เป่าเองเลย
เป่าเองค่ะ เอาเอลซ่าก่อน
เอาสร้างแอมมาหยัง
เราอย่างแล้ว
สามีมาซองเบิ่งบ่บ่ายโมงแล้วเด้
เออ
ได้กินหยังวะ
แค่เดี๋ยวเรากิน
บ่ได้เฮ็ดหยังไว้แล้ว
คือว่าเบลให้เราจะอันคือว่าไก่
ไกลบ่ เดี๋ยว แล้วก่อน เบิ่งอัน เบิ่งจากมุมนี้มันกว้างกว้างไหมจ้านี่เฮ็ดใหม่แล้ว
เออ
มันกว้างแล้วก็มันสะอาดพร้อม มันอัน
เออ
บ่ลายตา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มาจุ๊บจุ๊บหน่อยค่ะ
เอานาริตะหนูไม่กินอันนี้เหรอคะ
อะไรอะซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้
ของเฮาก็ทันได้กิน
อะไรคะลูก
มื้อนี้ก็ได้อันนี้มาจ้านี่
เออ นี่มาว่าไหลสดกินอ่างยังสิ
ได้สดกินผลไม้ผลไม้ดองจ้าเอาใส่ละน้องเฮา
ก็หอมบอก
เออ อันนี้ของป้าอ้วนมีฮอดบักเมา
ก็เราเงินผู้ใดมากินบอกกองน้ำเนี่ยเขาถามเลย
เฮา
โอ้
ก็บ่แม่นว่ามากินเอาใส่นำกัน
ก็มากินได้ดิ
กินอย่างละหน่อยละนิด นาริตะแก้วใส่อะไรคะ ใส่สุดคือค่ะเว้ย
ผู้ทางเรียนเหรอ
อืม
อยู่นี่มันเงียบดีบ่ลูกอ่ะ
มันเงียบมันบ่วุ่นวาย โอ้ยบังตั้งบังตั้งอยู่ละ แก้วอะไรคะ
เกี่ยวอะไรลูก
นาริตะ นาริตะ ย้ำมานี่กันดูเอานี่ตีกลองให้เบิ่งได้เร็ว อุ้ยทำไมผ้าอันนี้กับชุดหนูสีเดียวกันเลยตึงตึง ตึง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  เอาอันนี้บ่เบิ่งและบ่นี่ เบิ่งอยู่บัดโทรทัศน์นี่
บอกว่าปิดแล้วไม่ดูค่ะ
ปิดนะคะ ปิดไว้แล้วนะคะ
อุ้ยอีหนูปันที่พอเลยอีหนูเนี่ยอีใส่เฮ้อเดี๋ยวก่อน
ฮะ ยังก่อน
เอาอันกินไปใส่ฝากซื้อทานเลยด้วย
ทานยัง
ทานมาใส่แม่หมาเดี๋ยวมันมีทานด้วยน่ะ
ใส่ยังก่อน
หมา หมานั่นนี่ตากับแมวซื้อมาน่ะแหม
โอ้ทาน เอาเราเข้าใจว่าทานนั่นทานเป็นสอบเนี่ยเย็น
เออ จะใส่ละลูก จะใส่ละหนู
นะของเล่นหนูอยู่ไหนคะอยู่ในรถบอกลงมาหรอบอก
ป้าซื้อของไปละเรื่องมาห้องหนู
อืม อันนี้อะไรคะหนู ซื้อไปใช้แล้วล่ะ จ้าเดี๋ยวคันสั้นคลิปนี้เขาจะเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ้อ้วนนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ